ทำไมอะ ทำไมอะ เอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู Toyota GR นะครับ Corolla Cross นะฮะเอาตากแดดไป นะ แกล้งลูกน้องก่อน เอามาคันนี้นะครับเป็น Toyota Cross แต่ว่าเป็นตัว GR เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าราคารถใหม่เท่าไหร่ ผมเปิดไว้แล้ว แต่เดี๋ยวพาดูรถก่อนอ่ะมาตรงนี้ก่อนสงสาร
ให้ผมไม่กล้าขี่นะรถนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเครื่อง
นี่สตาร์ทแล้วนะ ไม่ได้ยินอะไรเลย เงียบกริบ
ผมไม่กล้าขี่นะคุณ
นี่ถ้าเกิดเป็นเสียมก็คงโทรเรียกศูนย์โตโยต้ามาแล้ว พี่รถผมมีปัญหาป่ะครับ ทำไมไม่ได้ยินอะไรเลย คันนี้นี่ภายในแต่งคาร์บอนรอบคันนะ เป็นตัว GR Sport แท้นะครับคันนี้ เห็นไหมดูหัวนี่ปัก GR นี่นะ GR แท้เลย รถใหม่มีน้อย มือสองบอกเลยว่าน้อยกว่า มือเปิดอะไรนี่คาร์บอนหมด อันนี้นี่มีครีบด้วยครับครีบฉลาม
โอ้โห
นี่ไปเอามาจากมหาสมุทรแปซิฟิก
โอ้โห สั่งมาจากนู่นเลยเหรอ
ใช่ รถคันนี้บินได้ด้วย
ทำไม
นี่มีปีก
อ๋อ มีปีกสไปเลอร์ หลังคาสลูปด้วย
หลังคาสลูป
โอ้โห ท่อ Akrapovic ด้วย ท่อคู่ด้วยเอารู้ดิ
เฮ้ยมึงรู้จักด้วยเหรอ โอ้โห มึงรู้จักได้ไงวะ
ขายมอไซค์บิ๊กไบค์มาก่อน
อ๋อ แล้วทำไมตอนนี้เลิกขาย
อ๋อ เจ๊งไปแล้วครับ
โอ้โหจะอุดหนุนซะหน่อยแล้วคันนี้แต่งคาร์บอนรอบคันนะดูดิ คือดู detail ดูรายละเอียด เดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อน
ท่อ Akrapovic คู่นะ
นี่ไฟฟ้าด้วย โช้คแต่ง RSR นะอันนี้โช้คเดิมให้ด้วย นี่โช้คเดิม ให้ด้วยนะครับแต่ว่าของแต่งเนี่ยเป็น RSR นี่ เห็นไหม เบิกใหม่นี่ต้องมีหลายหมื่นนะ 3-4 หมื่นตอนนี้ใส่รถอยู่นะ
รถผู้ดีไฮโซ
ใช่
ไม่เหมาะเหมือนเกษตรกรเหมือนไอ้เสม
แต่ว่า ลูกสาวชาวไร่ชาวนาขี่ได้เลย
ชี้ได้เลย
ผู้ชายก็ขี่ได้แต่งเท่แล้วคันนี้ นะ เอามาดูข้างหน้ากันสักนิดนึง หน้ารอ
รถสวยมีค้ำโช้คฝาโปงไม่ขยับ สวยมากกริป
มี
มี
ค้ำด้วย
ค้ำของแต่ง
มีค้ำให้ด้วยนะตัวนี้ของแต่งนะ ฝากระโปรงเป็น ฝาเดิมแต่ว่าแรปเป็นคาร์บอนนะเอามาเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ดู
ฝาโปรงใครไม่ชอบก็ลอกติ๊กเกอร์ออกได้เป็นแค่ติ๊กเกอร์เฉย ราคารถใหม่เท่าไหร่เสียบิ๊ก
ฮะ นี่ ผมให้คุณทายราคารถใหม่เท่าไหร่
ผมว่าต้องมี1.4 ล้าน 1.5 ล้านป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะเกือบนะ
1,249,000เห็นไหม
โอ้โห
1,249,000เห็นไหมเห็นไหมโอเค1,249,000วันนี้ ลูกน้องอย่างเงี้ยลูกน้องผมตั้งแพงแพงถึงว่าทำไมยังอยู่
กลัวพี่ไม่มีเงินไปทำบุญหรือเปล่า
ช่วงนี้กฐินด้วย ลูกน้องตั้ง899 วันนี้เอา799พอ
ฮะลด100,000โอ้โห
100,000เลยเหรอพี่
<laughs> ลดนาที100,000เลยเหรอพี่
นะ 100,000เลยเหรอพี่นะคันนี้นะครับเหลือ799นะครับจาก899นะวันนี้นะลดไปเลยนะ รถใหม่1.2 ล้านกว่า8 9 10 11 2ถูกกว่า400,000กว่า
โอ้โห
นะใครสนใจคันนี้แล้วพร้อมของแต่งของแต่งเป็นแสนนะทักเข้ามาครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ